เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนร่วมงานมันท้อแท้ท้อแท้แบบเออเราก็ทำของเราดีแล้วทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้สิงสมมุติว่าเดือนที่ 6 โอ้แม่งทำแย่มากโอ้ยไอเนี่ยแม่งไม่เอาละเพราะมันแย่แต่ว่าจริงๆ1-5เขาอาจจะดีมาตลอดนึกออกปะเมื่อกี้ยกตัวอย่างแผนกจัดซื้อเนาะแผนกอื่นสมมติฝ่ายแบบแล้วกันดีไซน์แบบนี้มาผิด ซึ่งแบบเคยสอนแล้ว คุณก็ผิดผิดซ้ำผิดอีกอยู่เรื่อยๆถ้ามัน 2-3 ครั้งแล้วมันเกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะเชิญออกครับ แต่ว่าไอ้เชิญออกทำผิดพลาดน้อยนะ แต่ว่ามีเพราะว่าพอมันผิดแล้วมันทำให้แผนกอื่นมันทำงานลำบาก ยกตัวอย่างแล้วกันที่งานตัวเองผิดแล้วคนอื่นทำงานลำบากมี QC มีผู้จัดการฝ่ายผลิต QC ยังไงครับ ก็คือไม่ QC ของแล้วปล่อยของออกมาไม่ดี คนที่ซวยคือ 1 เซลล์เซลล์โดนด่าก่อนเลย ลูกค้าเขาไม่ด่า QC แน่นอนนะนึกออกปะไอคนรับหน้าแม่งคือเซลล์2ก็คือโฟร์แมนที่ไปตรวจหน้างานอ่ะโดนอีก 2 คนเนี้ครับแบบมันเหมือนท้อแท้ใจอ่ะแล้วก็คือไม่แก้ไขสักทีนึกออกปะโฟร์แมนเขาก็ตรวจงานถ้าโดนลูกค้าด่าลูกค้าเขาก็ไม่เข้าใจเราอยู่แล้วว่าเราจะแก้ตัวยังไง มันก็ผิดจริง ๆ ก็คือ